เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสุดยอดการนอนค้าง อาสาสมัครผู้กล้าหาญ 12 คนกำลังจะผ่านประสบการณ์ที่เหมือนอยู่ในอวกาศ โดยไม่ต้องลุกจากเตียงที่แสนสบาย การทดลองที่บ้าคลั่งนี้เกี่ยวข้องกับการนอนอยู่บนเตียงนานถึง 2 เดือน แต่นี่ไม่ใช่ปาร์ตี้ชุดนอนธรรมดาธรรมดาหรอกนะ อาสาสมัครเหล่านี้กำลังช่วยนักวิทยาศาสตร์หาวิธีทำให้กล้ามเนื้อของนักบินอวกาศแข็งแรงในระหว่างการเดินทางในอวกาศ ในอวกาศร่างกายของเราต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงที่บ้าคลั่ง ก็อย่างที่คุณเห็น มนุษย์เราได้รับการออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อให้เจริญเติบโตบนโลกที่น่ารักของเรา บรรยากาศและแรงโน้มถ่วงจะดูแลเรา และทำให้ทุกอย่างอยู่ในสมดุล แต่เมื่อเราออกจากบ้านที่แสนสบาย สิ่งต่างๆก็เริ่มยุ่งยากขึ้น นักวิทยาศาสตร์ยังแม้แต่บอกว่าเราอาจต้องปรับแต่ง DNA เพื่อให้การเดินทางในอวกาศปลอดภัยและง่ายขึ้น เรามาพูดถึงสภาวะไร้น้ำหนักหมาป่าตัวร้ายของภารกิจอวกาศอันไกลโพ้นกันดีกว่า มันคือตอนที่นักบินอวกาศลอยไปรอบๆ เหมือนฮีโร่ไร้น้ำหนักที่สามารถผลักของหนักขึ้นไปในอากาศได้อย่างง่ายดายฟังดูน่าสนุกใช่ไหมล่ะ มันอาจจะเจ๋งในตอนแรก แต่มันสร้างความหายนะให้กับร่างกายของเรา กล้ามเนื้อของเราต้องการการออกกำลังกายและการเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่ดีและเติบโต แต่ในอวกาศนั้นมีน้ำหนักและแรงต้านไม่เพียงพอสำหรับกล้ามเนื้อที่จะทำงานผลที่ตามมาคือพวกเขาไม่ได้รับการออกกำลังกายที่ต้องการและปัญหาก็เริ่มต้นขึ้น ภายในเวลาเพียงไม่กี่วันของการลอยอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก นักบินอวกาศสามารถสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ถึง 20% นั่นถือว่าเยอะมาก กล้ามเนื้อที่ต้องทนทุกข์ทรมานมากที่สุดคือกล้ามเนื้อที่รับผิดชอบในการเดิน และทำให้เราตัวตรง เช่น กล้ามเนื้อที่ขาและลำตัว เหตุใดสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นปรากฏว่าในอวกาศเซลล์กล้ามเนื้อไม่ได้ผลิตโปรตีนมากเท่ากับที่สร้างบนโลก และโปรตีนเป็นเหมือนส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงและมีสุขภาพดี เมื่อมีโปรตีนไม่เพียงพอกล้ามเนื้อก็จะอ่อนแรงและหดตัว นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนี้ และพบว่ามันไม่เกี่ยวกับการสลายตัวของกล้ามเนื้อ แต่เป็นเรื่องของเซลล์กล้ามเนื้อที่สร้างโปรตีนใหม่ไม่เพียงพอ มันเหมือนกับโรงงานสร้างกล้ามเนื้อช้าลงในอวกาศ แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ต่างก็เกาหัว ท้ายที่สุดแล้วนักบินอวกาศต้องมีสุขภาพแข็งแรงในการทำงาน และเคลื่อนที่ไปมาเมื่อกลับมายังโลก หรือสำรวจดวงจันทร์และดาวอังคาร ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มค้นคว้าว่าเราสามารถช่วยผู้คนรักษากล้ามเนื้อในสภาวะไร้น้ำหนักได้อย่างไร สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ไม่เพียงแต่สำหรับนักบินอวกาศในตอนนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงในอนาคต เมื่อเราตัดสินใจที่จะไปดาวอังคารเป็นต้น และตอนนี้เราจะกลับไปที่การศึกษาล่าสุด การศึกษานี้ได้รับทุนจากองค์กรอวกาศของฝรั่งเศส แล้วไอเดียที่ว่าเป็นยังไง ลองนึกภาพว่านอนบนเตียงทำมุม 6 องศา โดยยกเท้าขึ้นในอากาศ และมีเงื่อนไขนี้คุณจะทำทุกอย่างได้โดยติดเตียง แม้แต่การอาบน้ำและการใช้ห้องน้ำ แต่เรื่องสำคัญก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยไหล่ข้างหนึ่งต้องสัมผัสกับฟูกเสมอ ท่าตลกๆนี้ทำให้เลือดและของเหลวพุ่งไปที่ศีรษะของคุณเหมือนอยู่ในอวกาศ เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณอ่อนแรงเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักบินอวกาศในระหว่างภารกิจที่ยาวนานแต่ไม่ต้องกลัวเรามีแผนที่จะต่อสู้กับการสูญเสียกล้ามเนื้ออาสาสมัครจะถูกแบ่งออกเป็น3กลุ่มกลุ่มแรกได้พักตลอดเซ็งเลยกลุ่มที่2จะถีบจักรยานออกกำลังกายที่ติดอยู่กับเตียงอวกาศโดยเลียนแบบกิจวัตรของนักบินอวกาศในอวกาศและกลุ่มที่3จะได้รับความสนุกสนานเป็นพิเศษพวกเขาจะปั่นจักรยานในขณะที่หมุนไปรอบๆในเครื่องหมุนเหวี่ยงมันเหมือนอยู่ในสวนสนุกแห่งจักรวาล นักวิทยาศาสตร์หวังว่าจะค้นพบความมหัศจรรย์ของแรงโน้มถ่วงเทียมด้วยการเพิ่มการหมุนนี้เข้าไปในกิจวัตรการออกกำลังกายพวกเขามีจุดมุ่งหมายเพื่อต่อต้านการสูญเสียแรงโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นในอวกาศใครจะไปรู้บางทีมันอาจจะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อที่ได้รับจากการออกกำลังกายก็ได้ขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์ของ NASA ก็พยายามแก้ปัญหานี้เช่นกันพวกเขายังต้องการที่จะเข้าใจว่าทำไมกล้ามเนื้อของเราถึงอ่อนแอในอวกาศและจะหยุดมันได้อย่างไรพวกเขาเปรียบเทียบผู้คนในอวกาศกับคนบนโลกเพื่อดูว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง แล้วพวกเขาค้นพบอะไรจนถึงตอนนี้การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพและการออกกำลังกายจะช่วยรักษาวันของคุณเช่นเคยการออกกำลังกายเป็นวิธีที่สำคัญมากในการทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงไปตลอดชีวิตการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นสูงเปรียบเสมือนฮีโร่ของสุขภาพกล้ามเนื้อนักบินอวกาศบนสถานีอวกาศมีเครื่องพิเศษที่เรียกว่า Advanced Resistive Exercise Device หรือ ARED เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนักบินอวกาศบนสถานีอวกาศได้รับใบสั่งยาสำหรับการออกกำลังกายมากกว่า 2 ชั่วโมงทุกวันนั่นคือการกระโดดและยืดกล้ามเนื้อในโรงยิมอวกาศ และอย่าลืมเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพการรับประทานวิตามินและแร่ธาตุที่เหมาะสมสามารถป้องกันกล้ามเนื้อของเราไม่ให้ฝ่อได้มันเหมือนกับการให้เชื้อเพลิงที่พวกเขาต้องการเพื่อให้พวกเขาแข็งแกร่งขณะที่ NASA วางแผนภารกิจไปยังดวงจันทร์และดาวอังคารพวกเขาต้องการให้แน่ใจว่านักบินอวกาศมีสุขภาพที่แข็งแรงพวกเขากำลังทำวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานีอวกาศเพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดในการดูแลนักเดินทางในอวกาศของเราให้อยู่ในระดับสุดยอด ตัวอย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้พวกเขาให้ทุนสนับสนุนการศึกษาที่น่าสนใจอย่างยิ่งซึ่งกินเวลา 70 วันตอนนี้พวกเขาไม่สามารถใช้นักบินอวกาศจริงๆเป็นอาสาสมัครทดลองได้เพราะนั้นคงเป็นไปไม่ได้แต่พวกเขากลับพบอาสาสมัครที่เต็มใจทำสิ่งที่เรียกว่าการนอนคว่ำหน้าเป็นเวลา 70 วันมันเป็นวิธีการจำลองสภาวะไร้น้ำหนักที่นักบินอวกาศประสบพวกเขามีผู้ชายหลายคนอายุประมาณ 35 ปีเข้าร่วมในการศึกษานี้บางคนนอนเฉยๆโดยไม่ออกกำลังกายหรือรับประทานอาหารเสริมกลุ่มที่ควบคุมในขณะที่บางคนออกกำลังกายด้วยยาหลอกและบางคนได้รับการฉีดฮอร์โมนเพศชายและการออกกำลังกายมีอาสาสมัครผู้กล้าทั้งสิ้น 24 คนในระหว่างการศึกษานักวิจัยได้เก็บตัวอย่างกล้ามเนื้อต้นขาเล็กน้อยพวกเขาต้องการตรวจสอบโปรตีนในตัวอย่างเหล่านั้นเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับกล้ามเนื้อและทายสินักวิจัยค้นพบสิ่งที่ยอดเยี่ยมพวกเขาพบว่าการออกกำลังกายสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากเมื่อผู้คนออกกำลังกายโปรตีนในกล้ามเนื้อจะมีสุขภาพดีขึ้นและมีการจัดระเบียบที่ดีขึ้นมันเหมือนกับการจัดห้องของคุณและทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยและเป็นระเบียบ พวกเขายังทดสอบฮอร์โมนที่เรียกว่าเทสโทสเตอโรนด้วย และทายสิว่าฮอร์โมนนั้นทำอะไรได้ มันทำให้กล้ามโตได้มากกว่าการออกกำลังกายอย่างเดียว และเป็นสิ่งที่ทรงพลังเลยล่ะว่าไหม และส่วนที่ดีที่สุดคือ นักวิจัยพบเครื่องหมายพิเศษบางอย่างในอาสาสมัครที่ทำการทดสอบ ซึ่งสามารถช่วยทำนายการสูญเสียกล้ามเนื้อได้ มันเหมือนมีลูกแก้วทำนายสำหรับกล้ามเนื้อ พวกเขายังสามารถบอกได้ว่าใครบางคนจะตอบสนองต่อการออกกำลังกายและการรักษาได้ดีหรือไม่ ในอนาคตเครื่องหมายเหล่านี้จะช่วยสร้างโปรแกรมเฉพาะสำหรับนักบินอวกาศแต่ละคน พวกเขาสามารถหาแบบฝึกหัดและฮอร์โมนที่ดีที่สุด เพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและมีสุขภาพดี มันเหมือนมีแผนเฉพาะสำหรับคุณ ความรู้ที่ได้รับจากงานวิจัยเหล่านี้มีประโยชน์มากกว่าแค่เพียงสำหรับนักบินอวกาศ มันสามารถช่วยออกแบบการรักษาที่ดีขึ้นสำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายกันบนโลกนี้ได้ ดังนั้นเรามาเป็นกำลังใจให้กับอาสาสมัครผู้กล้าเหล่านี้กัน แต่การสูญเสียกล้ามเนื้อไม่ใช่ปัญหาเดียวของนักบินอวกาศ ยังมีรังสีคอสมิก ซึ่งเป็นอนุภาคที่เร็วมาก ซึ่งพุ่งผ่านอวกาศอย่างนักแข่งรถ มันอาจเป็นอันตรายได้เช่นกัน นอกจากนี้การใช้ชีวิตในอวกาศยังหมายถึงการใช้เวลาห่างไกลจากเพื่อนและครอบครัวเป็นเวลานานโดยอยู่คนเดียวในยานอวกาศลำเล็กๆ พูดคุยเกี่ยวกับความโดดเดี่ยว นอกจากนี้ตัวยานอวกาศเองยังคับแคบเท่าที่จะเป็นไปได้ มันเหมือนกับการอยู่ในตู้เสื้อผ้าเป็นเวลาหลายเดือน อย่างที่คุณเห็นร่างกายของเราเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมากมายในภาวะไร้น้ำหนัก และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องดีเลย ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องแก้ไขไม่เพียงแต่ปัญหานี้ แต่รวมถึงปัญหาอื่นๆอีกหลายประการ อย่างไรก็ตามการจัดการทีละอย่างจะดีกว่าใช่ไหม มันค่อนข้างน่าทึ่งที่ร่างกายของเราตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ ดังนั้นเรามาให้กำลังใจนักวิจัยเหล่านั้นในการไขความลับของสุขภาพที่แข็งแรงในอวกาศกันเถอะ พวกเขากำลังช่วยให้นักบินอวกาศของเราฟิตพร้อมสำหรับการผจญภัยของพวกเขา และอาจหาวิธีรักษากล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงได้ที่นี่บนดาวบ้านเกิดของเรา มันคงจะสุดยอดไปเลยว่าไหม ติดตามกันไว้ให้ดีล่ะ